การดูดวงรายเดือนตามราศีแบบนี้ เป็นการเช็คดวงชะตาในแบบภาพรวมของคนกลุ่มใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แต่ถ้าต้องการอยากจะเช็คดวงที่เป็นดวงเฉพาะของเราเลยเนี่ย แบบละเอียดจริงๆ ก็สามารถติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับพวกเราได้ใน inbox เพจหมอดูอินดี้นะครับ ดวงชะตาของคุณนะครับ จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินเลย เพราะว่าได้ไพ่เรื่องการเงินที่ดีถึงสองใบนะครับ นี่ครับใบแรก ในส่วนของตัวตนนะครับ ตนุ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่การเงินจะดีขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่รู้แหละว่ามีอุปสรรคปัญหาการเงินฝืดเคืองอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น จะหมุนเงินได้คล่องขึ้น หรือถ้าใครเคยลงทุนซื้ออะไรไว้นะครับ อาจจะมีการซื้อหุ้นลงทุนเริ่มกิจการอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวมันจะงอกเงย ได้ผลกำไรตอบแทนกลับมา เรื่องของเพื่อนฝูงคนรอบตัวก็ต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะ เพราะว่าอาจจะมีการกระทบกระทั่ง อาจจะผิดใจกันได้ในเรื่องของคำพูดนะครับ สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มจะอายุมาก ให้ระวังเรื่องของขาเรื่องเข่านะครับ เพราะว่าได้ไพ่ตำรวจล็อกล้อนี่นะครับ เป็นเรื่องของช่วงล่าง แล้วก็ไพ่คุณยายถือไม้เท้าอยู่ใกล้กัน ก็ต้องมีคนประคับประคอง ก็ต้องระวังเรื่องการเดิน ระวังเรื่องของการลื่นล้มด้วยนะครับ คนที่ขับรถในช่วงนี้ก็ต้องระวัง ต้องตรวจสภาพรถให้ดี ถ้ามีปัญหาอาจจะเป็นเรื่องของช่วงล่างของรถนะครับ เรื่องของการงานคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือน เป็นลูกจ้างพนักงาน ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงาน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานด้วยกัน ถ้ามีปัญหาความขัดแย้งนะครับ ให้อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องไปตอบโต้ หลบได้ให้หลบ พยายามอย่าไปปะทะ เพราะว่าขึ้นไพ่เกี่ยวกับความขัดแย้งนะครับ นี่ใบนี้นะครับ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มันจะกลายเป็นเรื่องการทะเลาะกัน บานปลายใหญ่โตได้นะครับ ส่วนคนที่เป็นเจ้าของทำธุรกิจส่วนตัว มีกิจการเป็นของตัวเอง ช่วงนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขจัดการอยู่เรื่อยๆ แต่ตัวคุณก็สามารถบริหารจัดการมันได้เป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยาก แต่ตัวคุณทำได้ครับ สำหรับน้องๆ นักเรียนนักศึกษา เรื่องของการเรียนช่วงนี้อาจจะปวดหัว เรียนหนักกันหน่อย แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดการรับมือกับมันได้ครับ ความรักของคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ก็มีความสุขกันดี อาจจะได้เดินทางไปพักผ่อน หย่อนใจ ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน มีความเข้าใจกันดีครับ ในความรู้สึก อาจจะรู้สึกเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนที่รู้ใจกัน ส่วนคนที่กำลังโสด ตัวคุณอาจจะได้เจอคู่นะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นรักต่างวัย ไม่ตัวคุณก็ตัวเขานี่แหละ อาจจะมีอายุที่มากกว่าประมาณหนึ่ง ส่วนคนที่มีใครกำลังคุยคุยกันอยู่ ก็ให้ประคับประคองความสัมพันธ์กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการติดติดขัดขัดไปบ้าง ก็ให้ศึกษาเรียนรู้กันไป ดวงโชคลาภช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ถ้าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจริงๆก็อาจจะไปดูที่อายุตัวเลขของคนแก่ในบ้านของเรานะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะ ตัวคุณเนี่ยสามารถมีรอยยิ้มได้แน่นอน เพราะว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างดีโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ตั้งใจทำงานให้ดีครับ มีโอกาสรวย มีโอกาสสำเร็จได้เลยครับ หมอดูอินดี้การันตีครับ